สวัสดีครับ สวัสดี พ่อประสพาสวครับผมวันนี้ มาเบิ่งได้ครับผมวันนี้ มะม่วง
แดงหวาน
นะครับผมกับเจียวโอ้โห หอมแดงพี่น้อง อ้ายขี้เกียว โบโรโบโรไหลอย่าห่างพี่น้องมา วันนี้มากับน้องมะนาว มะนาวสวัสดีก่อน
ดีแล้ว
ขยับมาขยับมา สวัสดีก่อนจ้าเจอกันจ้า มาเร็ว อื้อหือ
นอนอย่ามาห้าสินะ
อื้อหือ วันนี้พ่อ เอามะม่วง แซ่บนะครับ โอ้ยบวกหักว่ะพี่น้อง สดสด เห็นไหมเนี่ย ทำอะไรลูก อ่ามานะใช่ไหม อ่า มาครับมา เกี่ยวมะม่วงยำแรงยำไข่ครับพี่น้อง โอ้ย อ้ำเนาะ อ้ำ ดูพ่อดูพ่อดูพ่อ นี่คนดูอยู่แล้ว นี่ หอมหัวแดงพี่น้อง เห็นปะ โอ้ย จุดเจ็บไปได้แล้วพี่น้องเอ้ย อือหือ นี่ ตกตกพี่น้อง ไปเรียกแม่ไปกันเลย
แม่ปากเหม็น
แม่บะเหม็นพี่ตาล่ะ
จะนอน
โอ้โหดูล่ะ
จะตี
ไม่เหม็นเหรอ มาพี่น้องครับ อืม พี่น้อง อวยหาเด้อ กินแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไม่ออกครับพี่น้องเห็นไหมนี่ นี่คุยไปดิพี่น้องคุย คุย อืม อ้ำอือ มาเด้อ พี่น้อง เป็นไผ่บอมากินส้มแต่ขอโทษขออภัยเด้อ มื้อนี้ครับผมว่าบริษัทพาสวบ กลับมาอีกครั้งครับเดี๋ยวให้พ่อกินก่อน มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ โอ้มาเลยพี่น้อง ไงครับ เกมไม่ออก ออก นี่ เอาพี่น้องมานี่ยก ถ้วยแก้วเลยครับผมหอมแดง นี่พี่น้อง
จ้า
ได้ปะ อืมไปเด็กไปเด็กเดี๋ยวพ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โอ้มีเบรกตอนพ่อพี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ นี่ เจอีก เดี๋ยว
มันกินได้เหรอ
นี่ เส้นนี่มาน้องน้องพี่น้อง อืม
อะไร
ยกเลยยกเลย บัดนี้เบิ้งเบิ้ง เบิ้งพอตู้บัดนี้ พี่น้อง อืม
เอา มีอีกตอนหนึ่งนะ นี่ไง
ฮะ
นี่ไง ตอนนี้ไงเนี่ย
ฮะ
เนี่ยตอนเนี้ย มะม่วงเบาปลาตัด
เฮ้
มันคือมะม่วงอะไรเนี่ย
มะม่วงสอ
ไม่ใช่มะม่วงเบา
เฮ้ยไม่ใช่
มะม่วงเบาจะหน่วยใหญ่
อืม อายกเลย อ้ำ เดี๋ยวพ่อจิบปลาแดกเอง พี่น้องนี่ ปลาแดก นี่ จิก คุยใส่ของปลาแดกพี่น้อง อย่าให้ให้ไผ่เบาใส่พี่น้องเอ้ย
ขี้แตก
อืม น้องมะนาวสู้ไปถอย ใช่ไหม
อะไร
มาพี่น้องนี่ ม่วงสอพี่น้อง เอานี่ คุยไป อายผู้ใดดิอยากกินบ่แห้งด่ะ โอ้
แล้วพ่อลบสับอะไรขนาดนั้น
ขอโทษเด้อครับผู้กำลังอยากอยู่
เบพาท่านกิน
อ่าอีกคำนึงพี่น้อง นี่ได้เว้ย แต่มากินไหม อ้าว พี่น้อง สวยอ่ะเนี่ย
ปีมือช้าเข้ามา
อืมมือไผ่ไปเนี่ย
มือช้าง
พี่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 ตรงกลางพี่ พี่ตรงกลางพี่
อ้วนได้ใคร
มาเลย เดี๋ยวต้องมานะต้องตายมันเนี่ย
ไม่เข้ามาจาก
พี่น้อง อยากสู้ยามแรงพี่น้องเลย เบิ้งเดี๋ยวบอกไปทำพาสวบดิมื้อนี้ โอ้ย มะม่วง
พ่อพ่อโชว์เขาไปสี่ห้ารอบแล้วนะ
โอ้
กินเข้าไปขี้แตกเวลาผิดชอบไปนะ เมื่อไปเอามาจากไหน
อืม
หาไปเอามาจากไหน
อะไร
บาบัว
มะม่วงซื้อมาสิคะ
เพื่อ
พ่อไปลักมา
อืมอืม
พ่อไปขโมยมา
น้ำลายไหล
ทำลายเลือด
เดี๋ยวพี่ตาตัดต่อให้ พี่ตาตัดต่อได้อยู่ เขาบอกว่าบอกท่ามันเคยเป็นไหมแหละ เนาะ
ตัดต่อ
มาพี่น้องมา สดเป็นสดเห็นว่า แก้วัดเห็นว่า แล้วจะเป็นโควิดจะเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ย โรคภัยไข้เจ็บกับมาไข้เฮาล่ะ บ่ได้สนใจน้ำเพลินอะไรแล้ว เออ
เดี๋ยวจังกิน
ให้ว่าบริษัทถือว่าพี่ไหน
เอาอันนี้มันไง
มาแล้วตรงนี้
เฮียแป๊บ
อ่า ตรงนี้ตรงนี้ ป้าพี่น้อง เบิดจ่ายเลยพี่น้องเลย มา โอ้ย สดไปยังนี่ สดเลย นี่สดเลยดิ นี่
โอเค
หนูพอ หนูพอมั้งลูก น้องมะนาวก็มักเลยส้มนะพี่น้องเอ้ย เอา มามาเลย มาพอสด ให้พอสดทีเดียวพอสด มาเลยพี่น้อง
ขี้แตกไปล้างมือแล้ว
มา นี่ น้องนาวไปล้างมือแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ โอ้ยวงสอ นะ
ขี้แตก เอากินน้ำมาหน่อย